ไม่
เฮ้ยก็ผมไม่มีแฟนนะพี่ลูกบอลไม่มีไงพี่บัสพูด
กูปิดหูกูปิดหูไง
พูดว่า
ยินดีให้แฟนผมเกิดก่อนอยู่แล้วไม่เป็นไร
สำหรับใครที่สนใจอยากเติมเกม PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant Arena Breakout และเกมอื่นๆอีกมากมาย ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกม วางใจที่สุดในตอนนี้ การันตีจากผู้ใช้บริการงานจริงมามากกว่า 300,000 คน สะดวก รวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่อง LookBazChannel อย่าลืมใส่โค้ด LOOKBAZ ทุกครั้งที่เติมเพื่อรับส่วนลดเพิ่มด้วยนะคะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ฮัลโหลโอ้ยมาแล้ววงมาแล้วขาวเลยวงมาหวานอะไรเนี่ยอู้ เอาไปดิ
พี่ลูกบอลไม่มีแฟนเหรอคะฮัลโหล
วันนั้นไม่ใช่คนนี้นี่นะนาง
ขี่ยกสวน เออไม่จริงไม่จริงไม่จริงเธอไม่ต้องฟังไม่ต้องไปแชร์
อ้าว คนไหนเนาะ
คิว คิว เอาไป
เฮ้ยก็ผมไม่มีแฟนนะพี่ลูกบอลไม่มีไงพี่บัสพูด
กูปิดหูกูปิดหูไง
พูดว่า
กูไม่ได้ยิน เฮ้ย สบายใจจริงๆไม่ต้องมีเสียงเพื่อนแบบเป็นแมงหวี่อยู่ข้างหูอ่ะ เออตายไปซะ ตายไปซะ
กลับอีกแล้วครับผมจะไม่หวานให้พี่ลูกบาสเห็นแล้วผมจะไม่หวานกันให้พี่ลูกบาสเห็นแล้วพี่บาสช่วยด้วย
พี่ลูกบา ส พี่ลูกบาสพี่ลูกบาสครับพี่ลูกบาสครับพี่ลูกบาสครับผมจะล่วงฮัลโหล
พี่ลูกบาสช่วยด้วยพี่บาสช่วยด้วย พี่บาสช่วยพวกหนูด้วย
พี่ลูกบาสครับ
ออนโอเค
ตายตายตายชัวร์ทำไมชุบพี่นาก่อนผมตาย
เอ้าชุบผิดคน เอ้า
จุ๊บจุ๊บน้อง
โอ้โห
จะไปชุบเสาไงเนี่ยก็ให้นางๆตื่นมาใช่ไหมแล้วก็ให้นางๆไปชุบพี่เสา
เยี่ยมเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวนางๆไปชุบพี่เสาใช่ไหม
ผมยินดี ให้แฟนผมเกิดก่อนอยู่แล้วไม่เป็นไร
เอาพี่ยังไม่ได้พี่ยังไม่ได้ คือว่าเธออย่าไปพูดอย่าไปพูดอย่าพูดเอ้ยเราเป็นพี่น้องกันค่ะ
เออไปมีแฟนก็ไม่จำเป็นต้องอวดรู้เป้า
เออเราเป็นพี่น้องกันเราไม่ใช่แฟนเราไม่ใช่แฟนเราไม่ใช่แฟนคือมาชุบหนู
เออ
อ๋อ
เธอ
ชุบพี่สาวผมหน่อยครับช่วยชุบพี่สาวผมหน่อยผมอยากเล่นละ
พูดจาดีๆดิพูดเพราะๆเหมือนตอนที่เล่นกันจูจีจูจีอ่ะเอาให้มันหวานๆเหมือนเมื่อกี้ดิ
จะรั่ว 5,555
เอาให้มันหวานๆดูไหม
พี่ลงมาค่ะคือว่าชุบหนูหน่อยค่ะเธออ้อนวอนเอ้ยน้องโนบิอ้อนวอนอ้อนวอนอ้อนวอน
อ้อนวอนอี
ครึ่งหลอดแล้ว
พี่ลูกบาสครับรีบรีบรีบชุบพี่นางให้หน่อยครับผมอยากรีบเล่น
โนบิ
มีคนอิจฉาละหนึ่ง
แล้วครับ
ผมอยากเล่นแล้วค่ะพูดจาแบบจริงใจอ่ะ เมื่อกี้รู้สึกมันไม่ค่อยจริงใจ
พี่ลูกบาสครับพี่ลูกบาสครับผมอยากเล่นแล้วครับ
โอเคโอเคครับน้องพี่ถือว่าช่วยกันเพื่อนมนุษย์เหมือนกันทีมเดียวกันโอเคไหม
จะตุ๋ยแล้ว
โอ้
ก็ต้องชุบ
555
ขอบคุณครับ
กันโอเค
อิจฉาตาร้อนแล้ว
ก็เข้าใจได้
ไม่น่ารอด
แฟนดูลูก
ขอบคุณครับ ใจดีมากเลยครับ
ธรรมดาครับ
กล่องผมอยู่ข้างๆอ่ะถ้าพี่ใจดีก็ช่วยเก็บ เศษซากผมหน่อย
โอเค
ขอบคุณค่ะพี่ลูกบาสก็คือว่า
ได้ก็บอกแฟนน้องไปดิก็บอกแฟนน้องไปดิ
ก็ ก็คือว่าวันที่16 หนูจะเอาแฟนไปด้วยแล้วก็จะจู่จีให้พี่ลูกบาสดูเลยถ่ายงานเจอ
ไม่มีแฟนครับพอดีว่าพี่สาวครับ
อะไรนะ
รอเลย เฮ้ย
อะไรนะ
พูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นโหไก่
ไม่เมื่อกี้มันหลุดมือไม่ได้ตั้งใจจะปาเมื่อกี้มันเป็นสโมกเห็นเปล่า
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคพี่เจอแน่หนูจะอวดแฟนคอยดูหนูจะเล่นคอนเทนต์อะไรก็ช่างที่เขาเล่นแฟนเขาเล่นกันน่ะพี่เจอแน่วันที่16เจอเจอเจอ
5,555,555 แล้วขยันยุด้วยนะ